Revo นะครับ งานติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับอัมพวานะครับ วันนี้มาติดตั้ง เรามาดูงานติดตั้งเลย เราจะรีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ว่ากล้องอยู่ตรงไหน กล้องหลังอยู่ตรงไหน กล้องหน้าอยู่ตรงไหน ให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยแบบชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ทำท่าเข้าไปติดตั้งแล้วถ่ายภาพนะครับ คือเราให้ดูเลยคือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เห็นไหมไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่เลย ไม่เห็นสายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องแคปสายไฟอะไรประกันศูนย์ยังไงก็ไม่ขาด กล้องหน้าอยู่แบบนี้เลย เก็บงานให้เรียบร้อย ขึ้นตรงๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ บันทึกภาพ สี่ เค นะครับ มุมมอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จริง ๆ นะครับ ต่อมามาดูกล้องหลังนี่ กล้องหลังก็อยู่ภายในแบบนี้เห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย มีไฟแสดงสถานะ ว่ากล้องหลังทำงานอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับติดตั้งอยู่นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นรถที่จะติดตั้งนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าไว้ล่วงหน้า ก่อนหน้านี้ก็จะติดตั้งตรงนี้เห็นไหมที่เรารีวิวให้ดูที่เป็นสนิมเป็นรอยเจาะ อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เราไม่เจาะตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราเน้นนะครับรักรถอยู่แล้วนะครับ เราเป็นช่างนะครับ อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ